Welcome to Kakommzlife Podcast Listening for Good Life. สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ผม Kakommz และตอนนี้คุณอยู่กับ Kakommzlife Podcast ครับผม ในวันนี้เนี่ยก็จะขออนุญาตแสดงความยินดีกับตัวเองก่อนนะครับ เพราะว่าผมตอนนี้ได้เป็น ได้อยู่ในเลเวลสาม หรือว่า Creator สูงสุดของทาง TrueID InTrend แล้วนั่นเองครับผม ขอแสดงดีให้กับตัวเองนิดนึงนะครับผมขอ salute salute นะครับ ก็ รู้สึก อ่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าผมรู้สึกดีใจมากๆที่ได้ถึงเลเวลสามสักทีนะครับ และด้วยเหตุนี้เนี่ยผมจึงอยากจะมาขออนุญาตถอดบทเรียนนะครับผมจากสิ่งที่ผมได้ทำสำเร็จหนึ่งอย่างในชีวิตนะฮะ <laughs> ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกัน แต่ว่าถึงจะบอกว่าถอดบทเรียนก็ตามแต่ คลิปนี้มันไม่มีสคริปต์นะครับ ก็อาจจะเป็นการพูดถึงอารมณ์ส่วนตัว มาก สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด มีความคิดที่จะถอดบทเรียนว่าตรงไหนพอจะถอดบทเรียนให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังได้บ้าง ก็ จะพยายามกลั่นเกลา เป็นคำพูดที่พอจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน นะครับ <laughs> เอ่อผมขออนุญาตเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเป็นนักเขียนของผมก่อนนะฮะ โดยผมเริ่มเขียน บทความครั้งแรกเนี่ยในวันที่ แปด เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบ ครับ นั่นคือครั้งแรกที่ผมได้ลองเขียนนะครับ และ ที่ผมรู้สึกอยากเขียนบทความเนี่ย เพราะว่าผมอยากจะ หากิจกรรมอะไรทำที่มันไม่ไม่ทิ้งเวลาให้เปล่าประโยชน์นะครับผม แล้วก็ อยากจะ ลองสร้างประโยชน์จากการทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้สู่สายตาของผู้คน หรือว่าคนที่ได้มารับชมเราอะไรรับชมตัวผมเองอะไรประมาณนี้นะฮะ ผมก็เลยได้ทำการลงมือเริ่มเขียนบทความก่อน แต่ก่อนที่จะมาเขียนบทความเนี่ย มีครั้งหนึ่งที่ผมได้ ลองเริ่ม วาดสติกเกอร์ไลน์ก่อนครับ ใช่ฮะ คือผมลองเริ่มวาดสติกเกอร์ไลน์ก่อน ซึ่ง มันก็มันก็ มันก็ไม่ได้ไม่ได้ขายดีอะไรขนาดนั้น ถือว่า ถือว่าเป็นการฝึกฝีมือสักนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็คนที่ซื้อส่วนใหญ่ก็เป็น ไม่ไม่เพื่อนก็ครอบครัว <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าด้วยเหตุนั้นเนี่ยคือการวาดสติกเกอร์ไลน์ครับ มันก็คือจุดเริ่มต้นของการเขียนบทความเช่นกัน เพราะว่า ผมเริ่ม เอา เจ้าสติกเกอร์ไลน์นี่นะครับ มาเขียนเป็นบทความซึ่ง เกี่ยวกับ ความความสำเร็จเล็กๆอันนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากการเขียนสติกเกอร์ไลน์ของตัวของผมเองอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งจนถึงตอนนี้มันมันก็ไม่ได้ไม่ได้สำเร็จอะไรมากมายสำหรับสติกเกอร์ไลน์นะครับ แต่ว่าในตอนนั้นผมคิดว่าการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยขอแค่เราเริ่มต้นทำก่อนครับ แล้วเราจะ พัฒนามันต่อไปเรื่อยๆในระหว่างทางได้ ซึ่งมันก็พลิกกลายมาเป็นจากการทำสติกเกอร์ไลน์กลายเป็นการเขียนบทความนั่นเองนะครับ โดย หลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็เริ่ม หาเรื่องเกี่ยวกับการเขียนบทความเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการ หา หนังหรือว่าซีรีส์ที่สนใจมารีวิว หาความรู้ทั่วไปมานำเสนอหรือว่าการอ่านเว็บตูน ผมก็ลองเอามาพลิกแพลงแล้วก็มาเขียนเป็นบทความอย่างเช่นเว็บตูนที่ผมชื่นชอบอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ มีทั้งกระแสตอบรับที่ ได้ได้ยอดวิวหรือว่ากระแสตอบรับที่ดีเยอะบ้างหรือว่า ได้ยอดวิวน้อยก็ ก็ก็มีเยอะเหมือนกันครับผม โดย จนตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยผม คิดแค่ว่า ถึงจะได้ยอดวิวเยอะน้อยก็ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่า แต่ว่าขอให้สิ่งที่เราเขียนไปเนี่ยมัน อาจจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยผมก็รู้สึก ดีใจมากๆแล้ว นะครับผม แต่พอ แต่พอมีการ สามารถเพิ่มเลเวลใน TrueID InTrend ได้ ผมก็เริ่ม พยายามพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะฮะ แล้วก็หาเนื้อหาที่มันหลากหลายมากขึ้น แล้วก็เขียนบทความ เยอะมากขึ้น นะครับผม เอ่อก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณทุกคน นะครับผมที่ได้เข้ามาอ่านบทความทั้งจาก TrueID InTrend ที่ทำให้ผมได้ถึงเลเวลสาม และอาจจะขอ นอกนอกไปถึง การเขียนที่ Blockdit นะครับจนทำให้ผู้ติดตามของผมเพิ่มมากขึ้น นิดเอ่อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ <laughs> ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็ ขอบคุณทุกคนทุกฝ่ายนะครับที่ ได้ช่วยเหลือแล้วก็แนะนำสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นคุณคุณย่าของผมคุณย่าของผมเองหรือว่าครอบครัวของผมเองนะครับที่ ได้ทำการดูบทความของผมแล้วก็แนะนำ ถึง เรื่องการเขียนอย่างนี้นะครับแล้วก็ รวมถึงชุมชนใน TrueID InTrend นะครับผมก็ มีนักเขียนหลายๆท่านได้ให้คำแนะนำกับผมนะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆในทุกๆครั้งนะครับ แล้วก็พยายามจะหาวิธีตามคำแนะนำแล้วก็ พัฒนาการเขียนบทความของผมเรื่อยๆซึ่งในอนาคตก็จะ พัฒนามากขึ้นนะครับผมแน่นอนครับ <coughs> ก็ หลังจาก ที่กล่าวไปนะครับก็ขออนุญาตถอดบทเรียนสักข้อสองข้อนะครับที่ได้จากการ เป็นนักเขียนเลเวลสามนะครับผมจากของ TrueID InTrend นะฮะ ข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยคือเท่าที่ผมคิดได้ตอนนี้ก็คือ ความอดทนครับผม เอ่อใช่ครับคือผมรู้สึกว่า ตัวเองอาจจะไม่ได้อดทนอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ผมก็เขียนบทความแล้วก็นำสิ่งที่เขียนไปแล้วเนี่ย แชร์หรือว่าให้ ทุกคนนะครับผมแชร์ให้ทุกคนจริงๆได้รับชมกันนะครับหมายถึงว่าแชร์ทาง อ่าไม่ว่าจะเป็นสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆก็ดีหรือว่าการพูดคุยกับ คนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆก็ดีนะครับว่า รบกวนฝากดูบทความนี้หน่อยนะรบกวนรับชมบทความนี้นิดนึงนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ มันก็เหมือนเป็นการฝึก การ พรีเซนต์งานของตัวเองให้ทุกคนได้รับชมอะครับผมไม่ว่าจะเป็น ยุคเอ่อไม่ว่าจะเป็นวัยไหนอายุไหนก็ตามนะครับผมก็ ผมก็แชร์หมดเลยครับผม ซึ่งถ้าเกิดซึ่งถ้าเกิดดูไม่ดูยังไงก็ ก็ อาจจะพูดว่าอะไรดีครับคือซึ่งถ้าเกิด แชร์ไปแล้ว ถ้าทุกคนได้รับชมแล้วก็มีประโยชน์ต่อทุกคนผมก็ รู้สึกดีใจด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกยินดีมากๆที่พอจะช่วยเหลือทุกคนได้บ้างในทางการเขียนบทความนี้ นะฮะในข้อแรก <coughs> แล้วก็ซึ่งความอดทนเนี่ยครับมันทำให้ผมได้ มาถึงจุด ความสำเร็จอย่างที่อย่างแรกๆของผมนะครับในชีวิต แล้วก็ข้อสองนะครับคือต่อจากข้อเมื่อกี้ ความสำเร็จในครั้งนี้มันจะทำให้ผมพัฒนาต่อไปมากขึ้น ผมคิดว่าสิ่งนี้คือความสำเร็จอย่างหนึ่งนะครับผมในชีวิตของผมนะฮะ แล้วก็ ผมจะยังไม่หยุดพัฒนาแน่นอนนะครับผมจะพยายาม ผม พยายามหาบทความที่ มีเนื้อหาที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รวมถึง การทำพอดแคสต์ด้วยนะครับ ขอโยงไปในเรื่องนี้ด้วย ก็จะพยายาม หาข้อมูล หาความรู้ หา เนื้อหาต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ มากลั่นกราวแล้วก็มา แนะนำแล้วก็ แชร์ให้ทุกให้ผู้ฟังทุกท่าน ให้ผู้อ่านทุกคนได้รับชมกันได้รับฟังกันนะครับ โอเคครับผมก็ถอดบทเรียนจากการเป็นนักเขียนเลเวลสามที่ TrueID InTrend ก็น่าจะมีประมาณสองข้อนี้นะครับ ซึ่ง ที่จริงอาจจะมีเยอะกว่านี้แหละ แต่ผมในตอนนี้รู้สึก <laughs> ดีใจมากๆ จนอาจจะพูดตะกุกตะกักแล้ว แล้วก็นึก ข้อที่สามารถถอดบทเรียนได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุก ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับ ที่ เข้ามาเข้ามาอ่านบทความที่ผม Kakommz ได้เขียนไป แล้วก็ในตอนนี้ก็อย่างที่ หลายๆท่านได้ทราบนะครับว่า ผมก็เริ่มอัดพอดแคสต์แล้ว แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆครับที่เข้ามารับฟัง Kakommz ทุกคลิปนะครับ ก็ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มี Kakommz แน่นอนนะครับผม โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ อยากฝากให้ทุกท่านเนี่ยติดตาม Kakommz ต่อไปเรื่อยๆนะครับ และ และทุกคนเปรียบเสมือนครอบครัวครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งของ Kakommz นะครับผมที่คอยเป็น กำลังกำลังใจทั้งในด้านการ พูดก็ดีการเขียนหรือว่าการพิมพ์มาแสดงความคิดเห็นก็ดีครับ แล้วก็อย่างที่บอกในทุกๆเกือบทุกๆ อี พี เกือบทุกๆ บทความนะครับว่า หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ เอ่อทุกท่านนะครับผมสำหรับพอดแคสต์นี้สำหรับบทความเหล่านี้ไม่มากก็น้อยต่อทุกคนนะครับและผม Kakommz ก็น้อมรับเช่นเคยแล้วก็จะน้อมรับตลอดไปนะครับถึง ความคิดเห็นของทุกคนนะครับผมสามารถแสดงความคิดเห็นกับผมได้เสมอเลยนะครับ โอเคครับก็ต้องขอลาไปก่อนจริงๆแล้ว แล้วก็ไว้เจอกันใหม่กับ Kakommzlife Podcast อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม